ตัวเลขของผู้ที่เสียชีวิตในวันนี้ สามสิบสอง ราย สามสิบสอง รายที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในกรุงเทพ สิบเจ็ด ครับวันนี้นะในกทมนะครับ สิบเจ็ด ราย สิบเจ็ด รายในกทม นครราชสีมา สาม ปทุมธานีเชียงใหม่ สอง ราย และจังหวัดที่เหลืออีกจังหวัดละหนึ่งรายนะครับแล้วก็มีโรคประจำตัว ในจำนวน สิบเจ็ด เนี่ย สิบห้า รายที่เสียชีวิตจาก สิบเจ็ด คนนะครับ ติดกันในครอบครัวนะครับ ติดกันในครอบครัวนี่แหละ นี่แหละคุณผู้ชมครับที่เราจะต้องรักษาระยะห่างแล้วก็อย่าได้ประมาทโดยเด็ดขาด นะครับ เห็นแล้วไม่มีใครสบายใจเลย ทางกทมต้องรีบเดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่ เรื่องของคนเดินทางเข้าประเทศนะเมื่อกี้พูดไปนิดหนึ่งแล้วไล่ภาพตัดไปนะครับจากกัมพูชานี่เข้ามาช่องทาง เข้ามาสองรายจากช่องทางธรรมชาติ นะครับนี่แล้วก็เป็นคนไทยนะเนี่ยนี่คือเป็นตัวเลขข้อมูลที่ผมพูดมาตลอดเพราะว่า เพราะว่าคนไทยที่ฝั่งกัมพูชานี่เขาอยากเข้าแล้วออกไม่อยากออกมาออกจากกัมพูชาได้ออกมาไม่ได้เขาเลยมาช่องทางธรรมชาติ อันนี้แหละกรรมการชายแดนไทยกัมพูชาต้องคุยให้ทางเขมรเขาอำนวยความสะดวกให้ผ่านช่องทางปกติให้กับเราด้วยหาไม่แล้วเนี่ยเขาจะออกมาออกมาไม่ได้แล้วก็หนีออกอันนี้แหละเป็นปัญหาเลย นะครับไล่ภาพถัดไปแล้วครับ อ่าอันนี้ก็ต่างประเทศเหมือนกันนะครับถัดไปเลยครับไล่ไปเร็วๆหน่อยครับอันนี้ก็เป็นลำดับของจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดนะครับกรุงเทพมหานครสิบจังหวัดสิบอันดับนะครับไล่เรียงกันมากทมสมุทรปราการปทุมธานีนนทบุรีสุราษฎร์ธานี สมุทรสาครชลบุรีประจวบพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดระยองนะครับนี่ไล่เรียงกันสิบอันดับนะครับถัดไปเลยครับ ถัดไปถัดไปอีกภาพหนึ่ง นะครับอีกภาพหนึ่งเห็นตัวลำดับหกสีแดงๆนั่นไหมครับที่เป็นเป็นขีดแดดนะครับ แถวที่หก นะครับและขอขวาสุด สองพันแปดร้อยสามสิบห้า นั่นคืออยู่ในเรือนจำที่แทรกเข้ามาเป็นลำดับหกนะครับในตารางนี้นะครับคุณผู้ชมครับถัดไปเลยครับ ถัดไปเนี่ยจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อนะครับที่มีตั้งแต่หนึ่งร้อยรายมีสามจังหวัดคือกรุงเทพสมุทรปราการปทุมธานีห้าสิบเอ็ดถึงร้อยรายมีสี่จังหวัดนนทบุรีสุราษฎร์สมุทรสาครและชลบุรีสิบเอ็ดถึงห้าสิบรายมีสิบเอ็ดจังหวัดอยู่ในแถบสีเหลืองแล้วก็หนึ่งถึงสิบรายอยู่สี่สิบห้าจังหวัด นะครับแล้วก็ไม่พบผู้ติดเชื้อเลยในวันนี้มีสิบสี่จังหวัดเนี่ยต้องบอกชื่อนะไม่มีเนี่ยลพบุรีตราดตากน่านกาฬสินธุ์ชุมพรพะเยาอุตรดิตถ์หนองคายอำนาจเจริญแม่ฮ่องสอนหนองบัวลำพูมุกดาหารและสตูลครับ